สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแฟลชไดรฟ์สำหรับ iOS นะครับ หรือว่าเป็นแฟลชไดรฟ์สำหรับ iPhone นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็ขนาดความจุ 512 GB นะครับผม เป็นแฟลชไดรฟ์สำหรับ iPhone และก็สามารถเป็นแฟลชไดรฟ์ธรรมดาทั่วไปได้นะครับผมสามารถใช้กับคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมก็ มีหัวตัวนี้เนาะเอาไว้เสียบใช้งานกับคอมพิวเตอร์ทั่วไป ถ้าหมุนมาอีกทางหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็น Lightning เนาะใช้สำหรับโอนถ่ายข้อมูลจากตัวโทรศัพท์โดยตรงได้เลยนะครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าตอนแรกเลยไม่ได้ตั้งใจจะเอามารีวิวนะครับผม ก็ตั้งใจจะซื้อมาใช้งาน ในชีวิตประจำวันนะครับผมเพราะว่าบางครั้งผมก็ต้องการที่จะโอนไฟล์วิดีโอจาก Android มายัง iPad มายัง iOS นะครับผมซึ่งบางครั้งผมก็ไม่ได้สะดวก กับการที่จะโอนผ่าน Google Drive หรือว่าผ่านเน็ตอะไรพวกนี้เนาะถ้าเรามี USB แบบนี้มันก็สะดวกไปอีกแบบนะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เคยใช้ USB ประเภทนี้มาก่อนนะครับผม แต่ว่าตัวที่ผมเคยใช้มันจะยังไม่ใช่ขนาดกระทัดรัดแบบนี้นะผมมันจะยังเป็นตัวใหญ่ ๆ อยู่เลยนะครับผมขนาดนี้เลยนะครับผม มันจะเป็นหัวที่มันออกมามันจะไม่ใช่ Lightning แบบนี้นะครับผมมันจะเป็นหัวตัวเก่าที่ ใช้สำหรับเสียบ iPhone 3 iPhone 4 พวกนั้นนะครับ ตัวใหญ่ๆเลย แล้วเราก็ต้องมีตัวแปลงอีกตัวหนึ่งที่เอามาแปลงให้มันเป็น Lightning อีกทีนะครับผม ซึ่ง ไอตัวแปลงนั่นแหละครับ คือตัวปัญหานะครับผมบางครั้งเวลาที่เราอัปโหลดวิดีโออยู่นะครับผมวิดีโอของเราอัปโหลดเกือบจะเสร็จแล้วนะครับผมปรากฏว่ามือเราไปโดนตรงหัวแปลงหรือว่าไปโดนตรงหัว USB นิดหน่อยนะครับผมโปรแกรมก็เด้งออกมาเลยนะครับผมซึ่งมันทำให้เราเสียเวลาในการโหลดวิดีโอ เยอะมากๆนะครับผมตัวนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าว้าวอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมแต่มันก็ใช้งานได้เนาะทุกครั้งที่ผมใช้งานผมกด อัปโหลดวิดีโอแล้วผมก็จะวางโทรศัพท์ไว้นิ่งๆเลยนะครับผมก็คือไม่ไปแตะมันเลยเนาะแต่พอมาเป็นตัวนี้นะผมตัวนี้มันสามารถใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมดีมากๆเลย เดี๋ยวผมจะลองเสียบเข้ากับ iPad ให้ดูนะครับ นี่ จะเห็นว่ามันแน่นมากๆนะครับผม ยิ่งเราทำการล็อกมันลงมาแบบนี้อีกนะครับผมยิ่งทำให้ ตัว USB มันแน่นกว่าเดิมอีกนะครับ ผมได้ลองเข้าไป อัปโหลดวิดีโอแล้วก็เอามือมาลองจับมาลองเขย่าตรงนี้ดูนะผมก็ไม่ได้มีอาการที่ตัว USB เด้งออกจากโปรแกรมนะครับผมก็ยังใช้งานได้เนาะก็น่าจะเป็นที่มาของคลิปนี้ด้วยนะครับผมหลักๆเนาะจากประสบการณ์ที่ใช้มาก็เห็นว่ามันใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆเนาะเผื่อจะมีเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะได้ USB สำหรับ Android สำหรับคอมสำหรับ iPhone นะครับผมซึ่งมันสามารถเป็นได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับผมไอ้นี่ก็จะเป็น หัว USB ธรรมดาทั่วไปที่เอาไว้เชื่อมต่อกับคอมนะครับผม ตรงนี้ก็จะใช้สำหรับ iPhone ซึ่งหัวตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับผมจะเอาเป็น Lightning แบบนี้ หรือว่าจะเอาเป็น Type C หรือว่าจะเอาเป็น Micro USB นะครับผมเขามีให้เลือกหมดเลยนะครับผม โอเค ในส่วนของ iOS นะครับผมเราเสียบตัวนี้เข้าไปเลย มันจะยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม เราจะต้องไปโหลดแอปตัวนี้มาก่อนนะครับผมมันถึงจะสามารถ ใช้งานได้นะครับผมหรือว่าการดึงวิดีโอดึงรูปนะครับผมจากตัวเครื่องมาใส่ USB ผ่านแอปตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นของ Android นะครับผมเช่นเครื่องนี้เนาะเราก็สามารถเสียบ มันจะต้อง เสียบผ่านตัวนี้นะครับผม เพราะว่าหัวที่ผมเลือกมันเป็นของ Lightning เนาะก็ต้องแปลงอีกทีให้มันมาเป็น Type C นะ ถ้าเป็นของ Android นะครับผมมันไม่จำเป็นต้องโหลดแอปอะไรเลยนะครับผมเราเสียบเข้าไปปุ๊บนะมันก็จะสามารถ เห็นไหมตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแล้วกัน นี่เห็นไหม ไอ้นี่คือ USB 1 นะครับผมก็คือไอ้ตัวนี้แหละ นี่ตัวนี้แหละ จะเห็นว่า500กิกะไบต์นะครับผม จริงๆแล้วตรงนี้มันเขียนไว้ว่า512นะครับผมแต่ว่าก็ โอเค หายไป12ก็ไม่เป็นไรนะครับผม500ก็ถือว่า เยอะมากๆเลยนะครับผมในราคาที่ ต้องบอกว่าถูกมากๆด้วยนะครับผมไม่รู้ว่า สำหรับเพื่อนๆจะ แพงหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมว่าสำหรับ500กิกะไบต์ในราคา320บาทนะครับผมมันเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆเพราะว่าหนึ่งเลยมันสามารถใช้กับโทรศัพท์แล้วก็พวก คอมพิวเตอร์ทั่วไปได้นะครับผมในความจุที่500กิกะไบต์นะครับผมมันเยอะมากเลยโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Android เนาะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเลือกเห็นไหมผมดึงออกนะครับผมไอตัว USB 1 ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆเลือกหัวตรงนี้ที่มันเป็น Type C เลยนะครับผมเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้ ตัวแปลงตัวนี้เนาะก็สามารถเสียบตรงเข้ากับสมาร์ทโฟนแต่สำหรับ iOS ก็ ใช้งานได้เหมือนกันแต่ว่าต้องใช้งานผ่านแอปของเขานะครับผมซึ่งแอปของเขาก็ไม่ได้เสียตังค์นะครับผมก็โหลดใช้ฟรีนะครับผมเผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากมีตัวแฟลชไดรฟ์นะครับผมแฟลชไดรฟ์ที่สามารถใช้งานทั่วไปแล้วก็สามารถเป็นแฟลชไดรฟ์ให้กับมือถือเราได้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆในราคาที่ถูกมากๆแล้วก็ความจุก็เยอะมากๆด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะมากๆไปไหนแล้วตอนนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ